เรื่องนี้ เป็นเรื่องเล่าของพี่สาวข้างบ้านผมครับ เธอชื่อพี่พลอย พี่พลอยเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลประจำตำบลแห่งหนึ่ง ทางภาคตะวันออก พี่พลอยเป็นคนไม่กลัวผีครับ เรียกว่า ไม่กลัวอะไรเลย เธอจึงมักรับเวรตอนกลางคืนอยู่บ่อยๆ คืนนั้น พี่พลอยก็รับเวรตอนกลางคืนครับ แต่คืนนี้ พี่พลอยได้อยู่เวรห้องฉุกเฉินครับ คือถ้าใครได้อยู่เวรห้องฉุกเฉินเนี่ย ต้องบอกว่า เป็นห้องปราบเซียนมากๆนะครับ หลับดีกว่า วันนี้ว่างๆเนอะ สิ้นคำบ่นของเวรเปลคนใหม่ เจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉินพากันร้องโวยวาย ตะโกนด่าคำพูดอย่างโมโห อ้าวผมทำอะไรผิดอะโวยวายอะไรกัน เวรเปลคนเดิมยังทำหน้างงๆเดี๋ยวแกก็รู้เอง ว่าด่ากันทำไม ยังไม่ทันที่หนุ่มเวรเปลคนใหม่จะถามต่อ เสียงไซเรนก็ดัง เข้ามาใกล้ เสียงกระหึ่มทั่วบริเวณ เพราะไม่ใช่รถพยาบาลแค่คันเดียว แต่เป็นรถพยาบาล และรถมูลนิธิรวม3คันครับ เวรเปล3คน รีบนำเตียงเข็นมารอรับชายคนแรก ถูกยกเปลี่ยนมาลงเตียงเข็น พุ่งไปยังห้องฉุกเฉินอย่างรวดเร็ว เตียงเข็นถูกลำเลียงรับผู้บาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง เตียงเข็นเข้าห้องฉุกเฉินจนแน่น มีคนเจ็บจากเหตุการณ์รถชนกัน3คันรวด จนทำให้มีคนบาดเจ็บแขนหัก ขาหัก กระดูกคอเคลื่อน หัวแตก กระดูกเท้าแตก รวมทั้งหมด5คน และสาหัสอีก1คนครับ เจ้าหน้าที่ทุกคน รีบเร่งจัดการอย่างว่องไว จากที่เริ่มเข้ามาตอน4 ทุ่ม ผ่านมาแล้ว5 ชั่วโมง หลายคนที่ได้รับบาดเจ็บ พอจะเข้าเฝือกได้ พยาบาลก็จะให้เวรเปลไปส่งตามเตียงที่ว่างอยู่ ห้องฉุกเฉินเริ่มบางตา เจ้าหน้าที่หลายคน เริ่มกลับมาทำความสะอาดตัวเอง ล้างมือ ล้างหน้า บางคนก็ได้นั่งพัก พี่พลอยเดินตรวจคนเจ็บ จนผู้ช่วยทักให้หยุดพักได้แล้ว พี่พลอยส่งยิ้ม พลางพยักหน้าช้าๆเธอเดินออกจากห้องฉุกเฉิน ไปยังมุมกาแฟ หวังชงกาแฟดื่มแก้ง่วง แต่พอชงกาแฟเสร็จยังไม่ทันได้ดื่มเธอรู้สึกเหนื่อย จึงฟุบลงนอนที่โต๊ะ ไม่รู้หลับไปนานเท่าไหร่ เธอรู้สึกเหมือนมีใคร มาเขย่าตัว ปลุกให้เธอตื่น พอเธอลืมตาขึ้น สภาพรอบตัวทำให้ต้องตกใจ ไม่มีมุมกาแฟ ไม่มีห้อง เธอนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ครับ จู่ๆก็มีเสียงปืน เสียงคล้ายระเบิดดังอยู่ไม่ไกล พี่พลอยลุกขึ้นยืนมองไปรอบๆไม่คุ้นตา แต่ที่ทำให้ต้องตกใจก็คือ บริเวณใกล้ๆ เต็มไปด้วยร่างผู้คนในชุดแปลกๆนอนจมกองเลือด เธอพยายามตั้งสติ ค่อยๆก้าวเดินออกจากตรงนั้น พอเดินไปได้แค่500 เมตร ก็เจอผู้คนนอนบาดเจ็บอยู่ บาดแผลฉกรรจ์ และมีผู้ชายผู้หญิง2 คน กำลังโปะอะไรบางอย่างลงบนแผล แล้วอยู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังแสบหูพร้อมกับมือใครสักคน ตบกลางหลังอย่างรุนแรงครับ พี่พลอยสะดุ้งเฮือก ลืมตาตื่น พร้อมกับเสียงไซเรน และเสียงประกาศเรียกหมอพยาบาลลั่นไปหมด เธอรีบลงไปห้องฉุกเฉินก็พบว่า มีคนบาดเจ็บสาหัสส่งมา ชายวัย50 ปี ถูกเหล็บยาวเสียบกลางเข้าอก ไม่มีเลือดไหล พยาบาลในห้องฉุกเฉินกำลังชุลมุนเตรียมผ่าตัด แต่พี่พลอย เหลือไปเห็นคนไข้อีกเตียง ที่ถูกทิ้งไว้หน้าห้องเอ็กซเรย์ เป็นหญิงวัย20 ต้นๆที่กำลังตั้งครรภ์ เธอจึงเดินผละไปที่เตียงนั้น พี่พลอยถามไปหลายคำถาม แต่คนไข้ไม่ตอบ นอนหลับตานิ่ง ขณะกำลังเข้าไปตรวจเพิ่ม จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็กางขาออก เลือดไหลออกมาพร้อมกับเด็กทารกคลานออกมาด้วย พี่พลอยหลับตาปี พลางร้องกรีดด้วยความตกใจ พี่พลอย เป็นอะไรหรือเปล่าคะ พยาบาลเดินออกมาจากห้องฉุกเฉิน มองเห็นพี่พลอยยืนหลับตาอยู่ ค่ะค่ะพี่เห็น คนไข้ท้องแก่อยู่ตรงนั้น พี่พลอยตอบไม่เป็นภาษา คนไข้อะไรคะ ไม่มีนะคะพี่ ตอนนี้ มีแต่คนไข้ที่ถูกเหล็กเสียบนะคะ อ้าว สงสัยพี่จะง่วงเกินไป งั้นพี่ขอไปล้างหน้าก่อนนะ พี่พลอยตบต้นคอตัวเองเบาๆให้คลายความง่วง แล้วเดินไปเข้าห้องน้ำล้างหน้า ล้างความงุนงง แต่พอเงยหน้าขึ้น ก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ในห้องน้ำด้านในสุด เธอจึงเดินเข้าไปค่อยๆเปิดประตู ภาพที่เห็น ทำให้ต้องผงะถอยหลังไป2 ก้าว ผู้หญิงวัยรุ่น นั่งอยู่บนชักโครกที่เต็มไปด้วยเลือด และไหลลงมากองเต็มพื้นแดงฉาน เลือดจากตัวข้น ก่อนไหลลงมารวมกันเป็นกองใหญ่ แล้วค่อยๆเคลื่อนตัวออกมา พี่พลอยรีบถอยหลัง แล้วรีบเดินจนแทบจะวิ่งออกจากห้องน้ำไป นี่มันวันบ้าอะไรวะเนี่ย พี่พลอยบ่นไม่หยุด ก่อนเดินเข้าไปห้องฉุกเฉินอย่างหัวเสีย ตอนนี้ บรรยากาศภายในห้องสงบลงแล้ว เคสที่เข้ามาก่อนหน้านี้ ถูกส่งไปนอนพักที่ห้องสังเกตการณ์ และห้องผู้ป่วยแล้ว ความเงียบปกคลุมห้องฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่บางคน เริ่มนั่งพัก บ้างนั่งคุยกัน บ้างก็นั่งพิงเสาแอบงีบ พี่พลอยเห็นว่าไม่มีเคสฉุกเฉิน จึงเดินออกมานั่งเล่นที่เก้าอี้หน้าโรงพยาบาล เหนื่อยเหรอคะ เคสเยอะเลยสิคะ เสียงทักทายเดินมาจากข้างหลัง ค่ะ เหนื่อยเอาเรื่องเลย ว่าแต่ พี่อยู่ห้องไหนคะ หนูไม่คุ้นหน้าเลย พี่พลอยขยับที่ ให้พี่ที่ทักเข้ามานั่งข้างๆ อยู่ห้องชั้น2ค่ะ พักบ้างนะคะ พักผ่อนน้อยมันอันตราย เดี๋ยวจะเห็นภาพหลอนอีก พี่พลอยแปลกใจกับคำพูดนั้น จึงรีบหันไปมองหน้าคนพูด แต่แล้ว ก็มีลูกกลมๆตกลงพื้นกลิ้งมากระทบเท้าพี่พลอย พอก้มดูก็ชัด มันคือหัวของผู้หญิงคนนั้น คนที่นั่งข้างๆค่ะ พี่พลอยสะดุ้งสุดตัว ตื่นขึ้น หันมามองรอบๆก็ไม่เจอใคร ทุกอย่างว่างเปล่า และเงียบสงัด พี่พลอยหยิบมือถือขึ้นมาดูเวลา มันเกือบ 4:00 แล้ว จึงลุกขึ้นเดินเข้าไปในห้องฉุกเฉินเตรียมตัวออกเวร พี่พลอยดูเพลียๆนะคะ รีบกลับไปพักเถอะค่ะ พยาบาลรุ่นน้องทัก วันนี้วันอะไรเนี่ยเจอแต่เรื่องแปลกๆบ้าๆบอๆพี่พลอยบ่นอีก วันนี้วันโกนค่ะพี่ พี่เจออะไรเหรอ คำถามนั้นพี่พลอยไม่ได้ตอบ แต่รีบเก็บของออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับบ้านไปค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ หากไม่ถูกใจประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ